บรรยากาศของวันนี้นะคะ ตอนเช้านะคะ วันจันทร์นะคะ อุ้ยไม่ใช่วันอังคารวันนี้วันอังคารนะพูดผิดนะคะ และนี่คือ เราจะไปทิ้งขวดและบางส่วนเราจะเอาไปขายนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เมื่อคืนลมมันแรงนะคะ ยายเขาก็เอาอะไรมาตั้ง แต่งบ้านนะคะ เนี่ยมันล้มระเนระนาดไปหมดนะคะ เมื่อคืนลมแรงมากๆนะคะ สงสารยายจัง นี่คือที่ทิ้งขวดนะคะ เราจะเอาขวดมาทิ้งตรงนี้นะคะ อุ้ยเขามีดอกกล้วยไม้มาขายอ่ะ สวยอ่ะ แต่เราสงสารจังเลยถ้าเราซื้อไปมันจะตายไหมเนอะ นี่นะเขามีต้นไม้มาขายอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรนี่ อุ้ยอันนี้น่ารักไหม เราอยากดูสิอันนี้ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ หรือว่าเราจะซื้อไปสักอัน อันนี้มันไม่ตายง่ายดอกมันตายยากเนาะอันนี้ อาหารกลางวันนะ เราตำแครอทกินนะ เราชอบนะว่ามันกรอบดี กินอะไรก็ ไม่เท่ากินส้มตำแซ่บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆนะคะจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะเป็นวันหยุดแล้วก็อากาศไม่ดีเลยนะคะ เราหยุดทีไรนี่ฝนตกทุกครั้งนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง คนสูงอายุหรือคนที่เขาเกษียณแล้วนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาอยู่กินกันยังไงเนาะเราจะเล่าตามที่เราได้เห็นจริงจาก พ่อแม่ของแฟนเรานะ พ่อแม่ของแฟนเราเนี่ย ก็คือคนนอร์เวย์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้ว่า เหมือนเมืองไทยนะว่า พ่อแม่เราต้องดูแลใช่ไหมแต่อย่างพ่อแม่ของโยนเนี่ยเขามีเงินเกษียณกินเขามีเงินบำนาญกินเราไม่ต้องไปดูแลเขานะคะแล้วเขาก็จะไม่มายุ่งวุ่นวายในบ้านกับเราเลย คือพูดง่ายๆว่า พ่อแม่ของโยนเนี่ยคือเราไม่ได้ไปดูแลเขาเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรทั้งนั้น ถ้าเขาต้องการที่จะ ให้ลูกชายเขาไปช่วยเขาก็จะจ่ายมาเป็นตัวเงิน ไม่เอาก็ไม่ได้ก็คือเขาโกรธ พอเวลาที่แบบว่าเขาจะกินอาหารหรือว่าเขาจะทำอาหารอย่างเงี้ยก็คือเขายังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมเขาสามารถทำอาหารน่ะทานได้เขาก็ไม่อยากทานคนเดียวเขาก็เรียกลูกชายเขาน่ะไปกินด้วยแล้วเราก็ไปด้วยไปกับเขาเป็นเขาจะอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วครอบครัวโยนน่ะเรามีความรู้สึกว่าครอบครัวแฟนเราน่ะก็คือเหมือนกับเขาเป็นครอบครัวคนไทยคือเขาจะรักพี่รักน้องแล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันเขาจะไปมาหาสู่กันตลอดเขาเป็นครอบครัวที่ไม่มีอะไรปิดบังกันมีเวลา เขาก็จะมานั่งคุยกันว่าคนนั้นมีปัญหาอย่างนี้นะคนนี้มีปัญหาอย่างนั้นนะเขาก็จะมาเล่ากันเขาก็จะมาปรึกษากันคนนั้นจะย้ายออกจากกันนะอะไรอย่างเงี้ยย้ายออกเพราะอะไรเป็นอะไรถึงย้ายออกหลานเป็นยังไงบ้างหลานทำงานอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะมานั่งคุยกันเหมือนเขาเป็นครอบครัวคนไทยที่ว่า สนิทสนมกันอะไรอย่างเงี้ย มีวันนึงเขาก็ อยู่ๆเขาพูดขึ้นมาว่า เขาพูดกับแฟนเรานะว่า เขาอยากจะทำกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบ เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นเนาะเขาอยากจะทำกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบเพราะว่าถ้าบางครั้งเขาแก่ไปแล้วแล้วทีนี้ เขาอาจจะสติสตังไม่ค่อยดีหรือว่าจำอะไรไม่ได้คนแก่น่ะส่วนใหญ่คนนอร์เวย์เขาจะเป็นพวกอัลไซเมอร์คือจำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากจะทำกระดาษขึ้นมาหนึ่งใบ เพื่อที่จะให้แฟนเราน่ะเป็นผู้ดูแลบ้านทั้งหมดเลยแฟนเราเขาก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วเขาก็โทรไปหาทนายว่า จะทำยังไงเพราะว่าพ่อแม่ต้องการที่จะเป็นอย่างนั้นทนายเขาก็เลยแนะนำมาว่า ให้ เขียนเป็นกระดาษหนึ่งใบว่าให้แฟนเรากับพี่ชายฝาแฝดเขาน่ะเป็นผู้ดูแลมรดกและจะต้องมีคนเป็นคนมีคนเซ็นค้ำประกันที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องอ่ะก็คือเซ็นค้ำสองคน เขาก็แม่โยนเขาก็เขียนเป็นกระดาษมาใช่ไหมแล้วเขาก็ ให้แฟนเราอ่ะเป็นผู้ดูแลมรดกแล้วก็รับผิดชอบถ้าเขาจำความไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะให้แฟนเรากับพี่ชายฝาแฝดเขาน่ะเป็นคนดูแล แล้ว คนที่เซ็นน่ะก็คือตอนแรกเขาจะให้เราเซ็นทีนี้ทางทนายบอกว่าเราอ่ะเป็นซ้ำเป็น เขาเรียกอะไรอยู่กินกับแฟนเราเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเซ็นได้ก็คือจะต้องไปให้เพื่อนบ้านหรือว่าคนอื่นอ่ะเซ็น อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้รู้ว่าเอ้ยทำไมเขาต้อง เขาอะยังไม่ได้เสียชีวิตยังสติสตังครบดีอยู่ ทำไมถึงต้องทำกระดาษไวจังเราก็เลยบอกว่าแม่ทำไมต้องทำกระดาษไวจังเพราะว่า แม่ยังแข็งแรงแม่เขาบอกว่าไม่ได้หรอกมันต้องทำเผื่อไว้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเราจะยกตัวอย่างนะเหตุการณ์อันนี้มันก็คือ คุณยายข้างๆอ่ะ คุณยายข้างๆอ่ะเขามีบ้านเป็นเหมือนบ้านแฟนเรานี่แหละ ทีนี้เขา แก่มากแล้ว แล้ว ลูกน่ะก็เป็นลูกผู้ชายสองคนใช่ไหมมาดูแลแม่ไม่ได้ ทีนี้รัฐบาลน่ะเขาก็เลยให้ยายอ่ะไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา ทีนี้อ่ะตอนที่ยายยังจำอะไรได้อยู่อ่ะเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องทำกระดาษพวกนี้ใช่ไหม แล้วยายอ่ะเขาก็ ความคิดของเขาเขาก็จะฝังแต่เรื่องเดิมๆนะคนแก่ๆแล้วบ้านของยายอ่ะก็คือถูกปล่อยร้างยายไปอยู่ บ้านพักคนชราตั้ง8 ปีแล้วนะ แต่บ้านหลังนั้นน่ะยายเขาไม่อนุญาตให้ใครไปอยู่หรือไม่ปล่อยให้ใครเช่าเลย ทีนี้ เราถามว่าอ้าวทำไมถึงปล่อยให้เช่าไม่ได้เราก็ถามแฟนเราเนาะเพราะว่าแฟนเราน่ะเขาเป็นเพื่อนกับลูกชายยาย เขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่ายายน่ะเขาเป็นเจ้าของถ้ายายยังไม่เสียชีวิตยายไม่อนุญาตให้ปล่อยให้เช่าลูกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนะ8 ปีอ่ะบ้านหลังนั้นมันก็ทรุดโทรม ลงไปลงไปแล้วก็ไม่ได้มีเงินงอกเงยเนาะแม่น่ะเขาก็เลยไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยให้โยนมาดูแลเพราะถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างเขาต้องย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วอ่ะแล้วตรงบริเวณบ้านอ่ะโยนจะขายหรือโยนจะทำอะไรอ่ะเขาก็อยากให้มีคนดูแลไม่อยากจะปล่อยทิ้งไว้เหมือนยายเพื่อนบ้านนะคะ
ระหว่างนั่งตัดต่อคลิปนะคะ เราก็หิวกินขนม
แล้วพ่อปู่แม่ย่าเราเนี่ยนอกจากเขาจะ สั่งเสียทำพินัยกรรมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อไหมแม้กระทั่งเงินค่าทำศพ เขาก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันว่านี่อันนี้เงินค่าทำศพของฉันสองคนนะ แบบนี้นะฉันต้องการแบบนี้นะเขาวางแผนแม้กระทั่งเตรียมการที่จะทำศพของตัวเองนะคะเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับเราเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าพ่อแม่ของแฟนเราอ่ะเขาก็ไม่ได้แก่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องมาพูดเรื่องพินัยกรรมเรื่อง ค่าทำศพนะคะแต่ว่าเขาจัดการเอาไว้เสร็จเรียบร้อยหมดเลย ทีนี้เราจะมาเล่าเรื่อง แต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรื่อง ของญาติเรานะเมื่อก่อนอ่ะเราย้ายออกมาจากแฟนคนเก่าใช่ไหมและเราจะต้องไปเช่าบ้านอยู่บังเอิญเจ้าของร้านเราน่ะเขามีคุณยายยายนะเขาอยู่คนเดียวเพราะว่าแฟนเขาเสียชีวิตยายนะเขาจะอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างอ่ะยายเขาตัดสินใจเองว่าเขาจะให้เราเช่าเขาให้เราเช่าถูกถูกถูกมากเลยนะยายเขาบอกว่าให้เราเช่า 2,000 แล้วน้ำไฟอ่ะก็คือรวมอยู่ในนั้นเบ็ดเสร็จแต่บ้านนะมันไม่ได้เป็นบ้านแบบหรูหราแต่มันมีที่หุงข้าวมันมีห้องอาบน้ำแล้วมันมีห้องนอนแล้วมันมีห้องรับแขกมีตู้เสื้อผ้ามีอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าบ้านมันคือค่อนข้างเก่าเพราะยายเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ แหมเป็นยายของเจ้าของร้านเรานี่ก็อายุหลายเราคิดว่าเขาอายุ90เห็นจะได้เนาะ แล้วทีนี้เราอ่ะก็อยู่ข้างล่างยายเขาก็อยู่ข้างบน ยายเขาก็อายุเยอะเนาะทีนี้ลูกหลานน่ะ ก็ มาดูแลบ้างเป็นบางครั้งบางคราว อย่าง เจ้าของร้านเราอ่ะเขาก็จะแวะมาเยี่ยมมาดูแลว่ามาคุยยายจะเอาอะไรยายจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้มาทุกวันนะก็คืออาทิตย์หนึ่งจะมาครั้งหรือสองครั้งก็จะมาดูแลแต่ยายอ่ะเขาจะมีคนของรัฐบาลอ่ะ มาให้ยามาดูแลแล้วเขาจะมีปุ่มเหมือนเป็นปุ่มแบบ ปุ่มที่มันอยู่ตามเสื้ออย่างเงี้ยถ้ายายล้มหรือยายตกเก้าอี้เนี่ยก็จะมีปุ่มกดถ้าปุ่มกดอ่ะมันก็จะไปดังทางรัฐบาลคนที่เขาทำงานเข้าเวรอยู่เนาะเขาก็จะมายกเอายายแต่มีบ่อยครั้งมากเลยนะยายเขาไม่กดปุ่มพอเราอยู่ข้างล่างปุ๊บยายจะร้องเรียกเราเลย ยายก็บอกปาริชาติปาริชาติวันนั้นตกเก้าอี้อู้เราสงสารมากเลยอะ เพราะว่าแกอยู่คนเดียวอะแล้วทีนี้แกตกเก้าอี้แกลุกขึ้นมาไม่ไหวอะแล้วเวลาที่เราจะยกคนขึ้นอย่างเงี้ยเราจะต้องมีความรู้นะเพราะว่าถ้าเราไปยกเขาแล้วถ้าเกิดว่าไหล่หลุดขาหลุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะ
ในลักษณะของคุณยายที่เราไปเช่าบ้านเขาอยู่เนี่ยเป็นลักษณะของคนชราที่ไม่อยากที่จะไปอยู่บ้านพักคนชรานะคะเขาเลือกที่จะอยู่บ้านของตัวเองเพราะว่าส่วนใหญ่อะคนที่เขาอายุเยอะๆเขาจะจดจะจำแต่สิ่งเก่าๆเขาอยากนั่งอยู่ในบ้านของตัวเองเขาไม่อยากจะไปอยู่สถานที่ใหม่ๆนะคะยายเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่บ้านของตัวเองแล้วก็ให้มีคนมาดูแลเป็นบางครั้งบางคราวรัฐบาลเขาจะจัดคนมาให้ยาให้น้ำ บางครั้งก็ ให้ข้าวนะคะเป็นบางครั้งบางคราวลูกหลานก็จะมาดูแลที่บ้านนะคะแต่มันลำบากตรงที่ว่าตอนกลางคืนน่ะถ้าเขาล้มลงหรือว่าไปห้องน้ำไปคนเดียวอย่างเงี้ยมันสะดุดล้มลงอ่ะบางทีอ่ะเราอ่ะเช่าบ้านยายอยู่เราก็ไม่ค่อยได้นอนนะเพราะบางทีเราก็คอยฟังว่าเอ๊ะเขาล้มหรือเปล่าหรือเขาเป็นอะไรเหมือนใจเราคอยกังวลอย่างเงี้ย แต่เราอ่ะเช่าบ้านยายอยู่ได้ไม่นานนะคะ ประมาณ8 เดือนแล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนกลางคืนน่ะ ตีหนึ่งแล้วยายร้องเรียกเรา ยายเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บนะแต่เหมือนยายเขาเรียกเราไปคุยว่า ถ้าพรุ่งนี้เธอไปทำงานน่ะ เธอกลับมาเธออาจจะไม่ได้เห็นฉันอีกเพราะว่า ฉันแก่มากแล้วบางทีอ่ะฉันอาจจะไม่ได้อยู่รบกวนให้เธอมาคอยยกฉันบ่อยๆเราก็เลยบอกเออไม่รบกวนหรอก ฉันก็เต็มใจจะช่วยเพราะบางครั้งอ่ะฉันก็คิดถึงว่าฉันมีแม่มียายแล้วมันห่างไกลใช่ไหมเราก็รู้สึกสงสารน่ะเขาบอกว่าแก่เกิดแก่เจ็บตายอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาฉันบอกเธอแค่นี้แหละแล้วหลังจากนั้นนะไม่กี่วันนะเรามาทำงานน่ะเจ้าของร้านเราเขาก็บอกว่าปริชาติยายฉันเสียแล้วนะอุ้ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันสะเทือนใจแล้วมันเสียใจแบบว่าเราเคยอยู่เราเคยได้ฟังเสียงเขาแล้วบางครั้งอย่างเงี้ยเขาก็ทำขนมไปให้เรากินบ้างเรียกเราไปพูดไปคุยอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราผูกพันเราก็คิดถึงเนาะพูดถึงแบบคนที่แก่มากๆอ่ะไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่า อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะคะ
แต่ก็มีบางส่วนนะคะ ที่เขายอมย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรา หรือว่าบ้านพักคนชราเนี่ยเขาว่างเขามีที่ให้คนเหล่านี้ก็จะไปอยู่บ้านพักคนชรา ว่าสมมติใครไปนอนบ้านพักคนชราต้องเสียเงินนะ คือเงินเกษียณนะเขาก็จะหักออกเลยไปเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร เนี่ยก็คือจะต้องจ่ายให้กับรัฐบาล ทีนี้ถ้าเราไปนอนที่บ้านพักคนชราเนี่ยก็คือจะมีคนดูแล จะมีคนทำความสะอาด จะมีอาหารมาเสิร์ฟให้เช้ากลางวันเย็นของว่าง อันนี้ก็จะแล้วทีนี้ถ้าลูกหลานคนไหนที่คิดถึงก็จะมาหาก็จะมานั่งคุย แต่เรามองดูนะ คนส่วนใหญ่ที่ประเทศนอร์เวย์ไม่ว่า คนที่เป็นตาเป็นคุณตาคุณยายจะอยู่ที่บ้าน หรือจะอยู่บ้านพักคนชรา ลูกหลานไม่ทิ้งนะคะ ลูกหลานไม่ทิ้งเขาจะไปดูแลพ่อแม่ของเขาเมื่อเขามีเวลา ถามว่าจะมีไหมคนที่ไม่มีลูกหลานมาดูแลเลยมีไหมมีค่ะ มีแต่เราเห็นน่ะมันน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่คือรักแล้วก็ดูแลพ่อแม่ ดูแลคนแก่ ดูแลคนชรานะคะ วันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเรามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเราก็จะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะเราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเราเขาเป็นคนขยันนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ เขาก็ขัดฝาบ้านนะคะ ขัดฝาขัดหลังคาบ้านนะคะ แฟนเราเขาก็ทำความสะอาดข้างฝาบ้านเสร็จเรียบร้อยเขาก็ต้มกาแฟนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเค้กนะ เราไม่ได้ทำเองนะวันนี้เราซื้อมาจากห้างเอโลพรีสนะคะจำไม่ได้ว่ากี่บาทแต่ถูกอยู่ดอก